ครับสวัสดีครับวันเด็กครับสวัสดีวันเด็กครับ อ่าสวัสดีสำหรับแม่ๆนะครับที่ ส่งคะแนนมาให้น้องถุงเงินนะครับ ในวันเด็กนะครับผมน้องถุงเงินก็เดินมาถึงร้านค้าแล้วนะครับผมน้องถุงเงินก็ มาถึงร้านค้านะครับมาถึงร้านค้า แล้วคุณตาก็ค
น้องชื่อลัน
ุ ณตาก็จะเดินดูขนมก่อนนะครับคุณตาจะเดินดูขนมก่อนนะครับ อ้าวมาถึงร้านค้าแล้วนะครับเดี๋ยวคุณตาเดินดูขนมก่อนว่าจะได้อะไรให้น้องด้วยนะครับผม อ้าวมีอะไรบ้างเนาะ ขนม ขนมนี้ไหมน่าอร่อยไหมเนี่ย ครับผมโอ้ขนมนี้ก็น่าอร่อย
ให้น้องกินไหม
ขนมนี้น่าอร่อยครับผม อ้าว กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละสิบ
กล่องละสิบก็ เอาไปสักหนึ่งร้อย บาท โอ้ยหนึ่งร้อยคะแนนนะครับผม
ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เดี๋ยวให้กินเลย เดี๋ยวให้ท้องทานเลยนะครับ ขอบคุณพระคุณแม่แม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ส่งคะแนนมาให้น้องถุงเงินนะครับเดี๋ยวคุณตาให้ทานขนมด้วยนะครับผมน้องคุณตาให้ทานขนมด้วย
อยากป้อนน้องอีก
อ้าว
นี่เดี๋ยวน้องกินขนมให้น้องกินขนม
อ้าว
หนูขอป้อนนะคะ
เดี๋ยวช่วยคุณเดี๋ยว ใช่ได้ครับได้ครับเดี๋ยวช่วยคุณตาถือไปด้วย
อ่ะช่วยคุณตาถือไปให้น้องช้าง
เอาสิบ เอาสิบอันนะครับแม่ค้าน้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดโหมีแค่แปดอันเองมันจะสิบได้ไง
อ่า ครับผมยกมานอกเลยครับ
อ่ะหนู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 มาช่วยกันยกลูก
ใส่ตะกร้ามาให้คุณตาก็ได้
ช่วยกันยก
เอามาวางไว้ตรงนี้เลยครับ ครับผม อ่า แม่ค้าก็เตรียมขนมมาแล้วนะครับ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะครับที่เอ่อเอานมมาตั้งด้วย เอานมมาตั้งด้วยเอานมมานั่งเอานมมาตั้งนี้ เอานมมาตั้งนี้
น้องให้น้องกินนม
มีนมด้วยอันนี้วัน วันเด็กนะครับขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี นะครับที่ ส่งคะแนนมาให้น้องถุงเงินห้าร้อยคะแนนนะครับผม
อุ้ยปิว
ให้คุณยาย อีกสามร้อยคะแนนนะครับแล้วก็ให้น้องถุงเงิน ห้าร้อยคะแนนนะครับขอบพระคุณแม่แม่เอฟ
น้องช้างรอกินขนมไม่ไหวแล้วนะแม่
ซี นะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
หนูขอแกะให้น้องเลย
ที่ส่งคะแนนมาให้น้องนะครับ แกะเลยครับ แกะ
เย้
อ่ะดูน้องกินนม
หนูป้อนเลยนะครับผม ไม่เอาแกะป้อนเลยก็ได้ อ่าให้น้องป้อนเลยเอาแกะหมวกออกด้วย ได้เห็นหน้าสวยๆเอาน้องถุงเงินรอแล้วครับ เอาแกะให้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวได้กินขนมช้างน้องหนู
อ้าว วันนี้วันเด็กนะครับวันนี้คุณตาแล้วก็คุณแม่ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามนะครับคุณแม่ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ จัดคะแนนให้น้องเลยนะครับผมเอา อร่อยไหมครับโอ้กินนะแกะเลยครับผมแกะเลย
อร่อยไหม โอ้ยน้องช้างทำห
อุ้ย
น
ไม่ต้องแกะหลายเด้อลองเบิ่งก่อนว่าจะกินบ่ ลองลองเบิ่งแค่สามนี่กล่องนี่ก่อน
เอาสามแบบ
ว่าจะกินไหมเอาให้เลยให้เลย
ไม่เอาน้อง
อ้าวน้องชอบแบบไหนเมื่อกี้ทิ้งไปลูก
น้องเขาชอบ
อันนี้อันนี้ให้น้องอันนี้ให้น้องอันนี้ให้น้อง
เอาเลยเอาเลยให้เลย
เอาสีแดง
เอาให้เลยถุงเงินถุงเงิน
อ่ะให้น้อง น้องกินไหม
ถุงเงินชอบมากเลยเอาส่งให้เลย
อ้าวน้องช้างเร็ว
เอาส่งดิ
ไม่ต้องกลัว
กินอร่อยไหม
เอาเอาเอาให้เลย
อ้าว
เอาให้เลยครับ
ลนเอาไหม
ทำไมเอาโดนัทอ่ะน้องกินโดนัทอ่ะ
กินแล้วนะ
โดนัทชอบชอบโดนัท
กินเลยนะ น้องชอบแล้วนะ
ครับผม
ชอบรสอะไร
มีโดนัทอีกไหมเอาแบบโดนัทดีกว่า
โห น้อง
เปลี่ยนเอาแบบโดนัท โอ้ทันสมัยด้วยชอบแบบโดนัท
หนูหนูไปเอาโดนัทมาอีกกล่องนึงน่ะ
เคค่ะ
มาแกะบ้าง แกะเลย เฮ้ยเฮ้ยเอิญเอิญ
โอ้คนกินคนกินได้โดนัท ทั้งหมดในคนบ่กิน
อ้าว น้องก็ นี่ขนมเยอะแยะเลยเอาเอาโดนัทให้เลยป้อนเลยเอาโดนัทป้อนเลยก็ได้ครับ เอาหนูป้อนเลยนะครับ
ป้อนน้องป้อนน้อง
อ่าหนูกินด้วยก็ได้นะครับ หนูกินด้วยก็ได้นะโดนัท
ไม่หนูไม่ชอบ
โอ้ยหนูไม่ชอบไม่น้องถุงเงินชอบ
เอาต่อไป น้องช้างก็ต้องกินนี้
ชอบโดนัทโอ้ยขนมให้น้องถุงเงินเยอะแยะเลย อ่ากินทานขนมกันก่อนเนาะ
อร่อยไหม
นี่เนี่ยเอาโดนัทให้น้องน้อง
อ่าทานขนม
ไหน อะน้องน้อง โอ้ยหนูชอบ
อ่าคุณยายมาจับกล้องให้หน่อย
อ้าว
วันนี้วันเด็กเลยวันนี้วันเด็กเลยครับผมจัดขนมให้เด็กๆเยอะแยะเลยนะครับมีนมด้วยเนาะอ้าว อ้าวมีนมด้วย
โหน้องช้างชอบนะน้องช้างก็เลยเจ้าอีอ่ะเดี๋ยว
ต้องไป ต้องไป อ้าว นี่ก็ อ้าว
โอ้น้องถุงเงินทานโดนัทด้วย
อ่าเอาเดี๋ยวคุณตาให้ทานนมก่อนนะครับผม
น้องกินนมก่อน
อ่าน้องทานนมก่อนนะครับ
อ่า
โอ้ยน้องช้างลิ้นแล้ว น้องช้างอร่อยเนาะ พอจับน้องช้างได้ไหม
เอามาให้ตาอีกเอามาให้ตาอีกแล้วเจะมาให้ตาด้วย
เอาให้
วันนี้วันเด็กอ่ามาอีก
โหน้องช้างชอบใช่ไหม
น้องช้างชอบครับน้องถุงเงิน น้องชื่อน้องถุงเงินครับ
โอ้ ขอให้ร่ำรวยเถิดสาธุ
เอามาให้อีกเอามาให้อีกเร็ว
อ่าขอให้ร่ำรวยสาธุ
อ้าว
โอ้ย
อืม
อ้าว
เย้
วันเด็กครับกินให้จุใจเลยครับผม
โหน้องช้างไม่กินเยอะเดี๋ยวก็อ้วนเป็นหมูเหมือนมินยูหรอก
โอ้ยไม่อ้วนเป็นหมูหรอกค่ะ
<laughs>
ทำไมน้องช้างอ้วนตอนเล็กๆน้องช้างผอม โอ้ยอ่ะหนูอยากขี่หลังอ่ะหนูอยากขี่หลังอ่ะ
อ่าหยุดก่อนนมหยุดก่อนทานขนมก่อนค่ะ
โอ้ ย อ่าทานขนมให้น้องทานขนมป้อนขนมน้อง
อ้าววันนี้วันเด็กครับผมจัดขนมให้เด็กๆเลยจัดให้เด็กๆไปเลย อุ้ยจะมีไม่ชอบเอาโดนัทมามีโดนัทอีกไหมไปเปลี่ยนเอาโดนัทมาให้หน่อย
นี่ค่ะ
เอามาเลย เปลี่ยนเป็นโดนัทดีกว่าสงสัยขนมนี้ไม่ชอบไม่ชอบ สงสัยไม่ชอบเอาเปลี่ยนเอาโดนัทหนู เอาเอากินไหมนี่ โอ้ยกินอยู่โอ้ยเศร้าด้วยๆอยู่
อืม
อ้าวว้าว
โอ้ไม่กินค่ะทิ้งหมดเลย
ไม่กินไม่กินไม่กินแล้วไม่กินพอแล้วตัวนี้พอแล้ว พอแล้วเอานี้มาเอาโดนัทมาดีกว่า
อ่า
ชอบโดนัทด้วยโอ้เดี๋ยวดูคุณตาดูโดนัทก่อน
ดูไปดู โอ๊ยทำไมน้องช้างแหลมจังเลย
ไหนโดนัทน่าอร่อยไหมโอ้ดูอ้าปากรอเลย
อ่ะโหทำไมตาน้องช้างน้องช้างใส่อาเลเนอร์
ไม่รู้แหละคุณตาไม่รู้ด้วยหรอกว่าเขาใส่อะไร
<laughs>
น้องช้างต้องตาสีเหลือง
นี่ครับผม
ดูอ้าปากรอเลย
ขอป้าน
โดนัทอย่างแซ่บเลย
เอามา
เอาไปเลย
อ่า
ไอ้
แม่หนูจ่ายนะเนี่ยมาแย่งคุณตาเนี่ย
อ่าใส่มือให้น้อง
อ่าให้น้องให้น้องในมือน้อง
เอา
มามาไม่เป็นไร
ไหนมือน้องอ่ะ
ไม่ต้องใส่ปากไม่ต้องใส่ปาก
นิ่งๆนิ่งๆไว้ยาย
อ่า
หนูถอยถอยถอย
ถอย
เอานมต่อดีกว่า
เอานมนะไอ้
นาทีละ
อ่า
โหอยากขี่อ่ะ
เอา บทุก
ขี่ได้ไหม
โอ้ วันนี้กินจุใจเลยนะ
น้องชอบน้องชอบ
วันนี้จุใจเลย
โอ้ยจุ๊บจุ๊บ
เอามาอีกเอามาอีก
อ่า เอานมอีกลูกเอานมอีก
น้องอะไรนะน้องถุงเงินใช่ไหม
เอานมมาให้หน่อย เอานมมาให้อีก
อ่าน้องถุงเงินจะทานนมอีกครับ
โอ้ยโอ้ย
เอามานี่มาคุณตา
น้องถุงเงินกินนม
หมดยังเนี่ย
หมดแล
เยอะๆน้องถุงเงิน
้วค่ะ
จะได้โต
หมดยัง มีอีกไหม
รู้ไหม
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกไหมอีกขวดก็ได้
จ้า
อร่อยไหมน้องถุงเงิน
อ๋อ
ทำไมเขาเท้าใหญ่จังอยากเท้าใหญ่อย่างนั้นบ้างไม่อะเดี๋ยวเดินยากเดินยากเกินไป
เอา มาอีกขวดสิ เป๊ปซี่มาด้วยเอาเป๊ปซี่มาให้หน่อย
อ๋อเอาเป๊ปซี่เอาเป๊ปซี่
เอาเป๊ปซี่ให้ให้ให้ฟานวิทอ่า เป๊ปซี่ให้ฟานวิทด้วย บอกเอาไอ้แบบเอาแบบนั้นแหละ เอามา
น้องช้างจะกินของซ่าซ่า
อันนี้ให้ให้ให้ฟานวิทกินตัวนี้เอามานี้เลย
อยาก
อือหือ
กินให้อะไร
เจ้าหน้าที่เหรอ
แปดแล้ว
อย่าหมดหัวใจ
แปดนาทีแล้วอ๋อ
อ่า
เธอจะเอา
อ่าน้องถุงเงินจะทานนมอีก
คนนี้ไม่กลัวเลยเนี่ย
มันก็เห็นคนดีแหละ
น้องของแม่หนู
<laughs>
หนูตัวหนูไม่ถึงหนูหนู
อ่า
พ่อทำไมหนูอยู่
ตัวเตี้ย
ถ้าหนูตัวสูงกว่าน้องช้างหนู
อ่า
อ้าวสวัสดีครับ
จะใหญ่กว่า
อ่า
แล้วสวัสดี
น้องช้าง
สวัสดีครับแม่แม่คร
ครับ สวัสดีครับ
ับสำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินฝากแม่แม่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ
บ๊ายบายน้องถุงเงิน
จะได้ทำคลิปดีๆให้คุณแม่ได้รับชมค่ะ
น้องถุงเงินนะ บ๊ายบาย
คุณแม่ด้วย
ขอบคุณครับ
ถุงเงินนะ
ครับผม
จ้าขอบคุณ
เออ
อ่า
ท่านแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินค่ะ
น้องถุงเงินบาย ขอให้โชคดี
เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคแค่นี้เหรอ